สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม พี่น้องดูใบ ปลายใบวีเริ่มแห้งแล้วนะครับผม ใบวี ใบธงนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับผม พี่น้องรู้ไหมว่าสายพันธุ์อะไรครับพี่น้อง แต่ช้าแต่ นี่เลยโอ้โห นี่นะหนึ่งรวงนะครับ จับรวงทีนะครับผม ข้าวเจ้าผัก กาอำปือหรือ ข้าวเจ้าดอกมะขามนะครับผม เป็นทั้งข้าวไร่นะครับผม นะเป็นทั้งข้าวไร่ นะครับปีนี้ก็ยังงดงามเช่นเดียวกัน นี่นะครับผมสำหรับพี่น้องที่ตามหาข้าวเจ้าไร่ นะครับแนะนำเลย ผักกาอำปื้อ นะครับ หรือข้าวเจ้าดอกมะขาม ยิ่งดูยิ่ง ยิ่งดูยิ่งงามครับพี่น้องดูครับนี่ จับรวงทีครับผม การแตกกอ การแตกกอนะครับผมการแตกกอ ค่อนข้างดีนะครับผมนี่ นะครับ นี่ แต่ก็ดีนะครับพี่น้อง นะครับ ลำป้อง ลำป้อง สี สีเหลืองนะครับผมข้อต่อสีเขียวนะครับผม ใบ สีเขียวนะครับสีเขียวอ่อน นะครับตอนนี้ก็ใบธง เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ดูข้าวไร่นะครับมาปลูกอยู่บน อันนี้นาเรานี่เป็นสภาพ ทั้ง กึ่งกึ่ง จะไร่ จะว่าเป็นไร่ก็ไม่เชิงนะครับผมจะว่าเป็นนาลุ่มก็ไม่เชิงนานาปานกลางนะครับพี่น้อง นาปานกลาง เรามาดูความสูงนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ ดูความสูงกัน ชึบชึบชึบนี่พี่น้องนี่ นี่นะกอนี้นะ ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเซน โดยประมาณนี้นี่นี่ ถึงคอรวง ร้อยยี่สิบถึงไม่เกินร้อยสามสิบนะครับสายพันธุ์นี้ ปลูกนะครับเพาะเมื่อเอ่อเพาะกล้านะครับผม เพาะกล้าสิบห้ามิถุนายนนะครับ เพาะกล้าสิบห้ามิถุนาปักดำ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับใช้วิธี ปักดำด้วยแรงงานคน นะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะ ใช้รถดำนานะครับเพาะกล้าในฐานรถดำนา รถดำนาเราขัดข้องทางเทคนิคนะครับผม ไปหลายวันนะครับก็เลยใช้แรงงานคน เบื้องต้นไปก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับณวันนี้ยี่สิบ แปด มิถุตุลาคมนะครับผม ก็เริ่มเก็บเกี่ยวถือว่าได้เกี่ยวเร็วนะครับผมข้าวไร่ดอกมะขาม ปลายตุลาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับเราปลูกมาก็ ก็จะได้เก็บเกี่ยวก่อนเพื่อนปลูกมาหลายปีแล้วนะครับผมนี่ ดูแล้วสีสีของเมล็ด สีข้าวเปลือกข้าวเปลือกนะครับผมก็คล้ายๆเมล็ดมะไอ้คล้ายๆมะขามนะครับผมเป็นสี คล้ายๆฝักมะขามนั่นแหละ นะครับพี่น้อง ข้อมูลนะครับผมสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมของกรมการข้าวก็ได้นะครับผมสายพันธุ์นี้เป็นข้าวทางภาคอีสานนะครับผมมาปลูกในวรินทร์ฟาร์มทางภาคเหนือของเรานะครับผมก็สามารถ แตกกอและให้ผลผลิตได้นะครับผมพี่น้องเอ่อ เอามาให้ชมนะครับผมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาข้าวไร่นะครับสภาพไร่ นะครับ สภาพไร่ข้าวเจ้านะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราเช่นเคยนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผม เรายังมีคลิปพันธุ์ข้าวอีกหลายร้อยสายพันธุ์นะครับพี่น้อง อีกหลายร้อยสายพันธุ์ให้ เอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม สนใจนะครับท่านใดสนใจ พันธุ์ข้าวก็ ทักถามนะครับช่องทาง LINE แอดนะครับผมวรินทร์ฟาร์มขึ้นข้างล่างนะครับขึ้นไว้ข้างล่างให้พี่น้องได้ได้ทักถามเข้ามาหรือ add ไลน์ไม่เป็น นะครับ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมาสอบถามนะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับวรินทร์ฟาร์ม นะครับผมมีหลายคนหลายท่านก็ยัง add ไลน์วรินทร์ฟาร์มไม่ไม่ไม่เป็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโทรมานะครับผมหรือ โทรมาเราก็จะ add ไลน์ของท่าน ต่อไปยังท่านก็ได้นะครับผม ถ้า LINE แอดของวรินทร์ฟาร์มนะครับ คือลูกค้าต้องทักหาเราแล้วก็จะเก็บเป็นข้อมูลนะครับการสนทนา นะครับแจ้งข้อมูลผ่าน LINE แอดนะครับ โอ้เห็นแล้วก็ชื่นใจครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งแปลงนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าถ่ายถ่ายแต่ไอ้ไอ้งามๆมาให้พี่น้องดู อันไม่งามก็มีนี่อันไม่งามก็ก็ก็จับรวงทีอยู่นะครับอืมสมบูรณ์ก็จับรวงจับรวงเยอะนี่พี่น้องโอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ นี่พี่น้องนี่นี่นี่